สมัยมันนี่ผมผมซับชอบโซน แล้วเนี่ย อาโซนธรรมดาเมียนปวดสมัยติด ฟืนมาด ปวดโทรมาจีได้กันเอาไว้ ปวดเดิมนะ ว่าทาอะไรเยอะหกสามไว้โน่โน่ตะหึ่งทีเดียวติด ย้ายมั่งแล้วลิฟ โอ้ย แม่บะติดท่อน้ำไม่ยอมเปลี่ยนนี่ของรถเนี่ย แพงด้วยครับ โอ้ขาดแล้วเนี่ย เอ้ยอันนี้เดียวขาดเลย แพงฟิวเขาดูดิ โอ้ยฟอร์ด เบรก เออ ออกแบบเบรกมาไงว่าใช้ยี่สิบสองปีไปเสียโอ้เกินไป โอ้น้ำว่าน้ำเปลี่ยนใหม่เงี้ยดีแล้วถูกต้องอย่างเงี้ยดีเจ้า เปลี่ยนจะเปลี่ยนตอนสังไงไอ้นี่จะเปลี่ยนตอนเนี่ยนี่เปลี่ยนฟอร์ดนอแม่ปั๊มนี่ เจนมันน้องเรียกดอกหัวจอเลยแม่ปั๊มนี่ไม่รีบ แม่ปั๊มคลาดนะ น็อตนี่หายไปตัวหนึ่งนี่ก็หาย เออช่างไม่ใส่มาไอ้ช่างฉลาดจริงเหรอ โอ้ทำมัดอย่างเงี้ยเนี่ยใช้ ทำมัดแบบนี้ดูของผมไปครับเนี่ยไม่ต้องลงทุนเลยมัดอย่างเงี้ยดีอยู่ดีครับ คีเรเต็มอยู่ดี เวลาจะเป่ากรองอากาศก็หมุนหมุนออก ไอ้อย่างงี้ไม่ไม่ไม่ค่อยอยู่ โอ้เดี๋ยวดูช่วงล่างนะเดี๋ยวฟันลูกค้าหน่อยลูกค้าเข้ามามามาใหม่ ไม่รู้ช่างกำลังร้อนเงินนะ โอ้โหเพื่อนเคยเห็นหน้าที่ไหนคนนี้นะ เคยเห็นหน้าที่ไหน อ่าอย่าดูเยอะ อ่าอย่านะกล้องผมมองเห็นนะอย่านะ เห็นทั่วโลกอ่ะ ลงทุนสองบาทเอง ผมลงทุนสองบาทเองนั่นแหละไม่ได้ทำอะไรเลย เออ เดี๋ยว รีบก่อนครับ ว่ารีบ รีบเรื่องอะไรไงอีกเลย เรื่องรีบมา มันไม่ได้กูกูที่ ตั้งยังไง เออ เออเรื่องอะไรมีอย่างเงี้ยเออเออ เฉพาะแต่บ้านกลาง ห้าร้อยพันหนึ่งเมื่อวาน โอ้ยโอ้ยเนี่ย โอ้ย ครับผม บ้านยาวเลย โอ้อยากแพ้พี่ก็ยี่สิบสี่ยี่สิบกว่าแล้ว ตอนนั้นสาวเลย เอาลาย เดี๋ยวตอนเลี้ยวเลี้ยวข้างกับพี่เลี้ยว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 ได้ยอมคืนพวงอะไร เลี้ยวสภาพเอ๊ะ โตโลครับเนี่ย เป็นมาบนมาล่าง ก็เลยพวงอะไร อันนี้ไอ้ใจโยมเยี่ยมมา เยี่ยมมาโน ไป เยี่ยมมาที่ร้านเดียว อ้าวอะไรพี่มาดูจะเข้ากล้องด้วย โอ้ยอย่าเข้าเลย ไปทำงานกันเถอะ
โอ้เถ้าแก่ทำเท่มากเลย
โอ้ย
มีคันโยกอย่างนี้ด้วย
เออไปเถอะ ไปกินเลยไป ไปกินเลยไป เอาเครื่องมือใส่ลังแล้ว ช่างหมดเลยหาเรื่อง ช่างเขาจะเปลี่ยนแต่ตัวไหนง่ายๆไหนยากๆเขาจะปัดออกครับ ให้ไปร้านอื่น เออ
คำว่าเปลือย
ของรถนี่รู้เยอะจริงๆว่าบูทเสียครับ
นี่เนี่ยดู
อ่าเชื่อเขา
ดูปีกนก
เออ อย่างอื่นไม่เปลี่ยนให้เปลี่ยนบูทตัวเดียว โยะมือนี่กล้องยาวลุงโยะเนาะ โยะนี่เห็นไหม นี่นี่หัวมันเห็นไหม นี่นะ ก็พอนี่ก็โตหมดเอ้ยลุงหมากสั้นเนี่ย เฮ้ยเนี่ย บ้าโตหมดไอ้นี่ อักไลนี่ก็ซีลงหมดไอ้นี่ยาง เสียตามอายุมัน อ่าเห็นแล้วเดี๋ยวจัดให้ชุดใหญ่ เนี่ยที่กล้องยามันเสียตัวนี้นะครับเนี่ย เป็นจากเจ้าของรถเนี่ยขับรถเลี้ยวเข้าบ้านเนี่ยตัวนี้นะครับ เลี้ยวเข้าบ้านแรงแล้วชนอันนี้แล้วไม่ยอมคืนพวงมาลัย พอกระแทกอันนี้ทำให้บูทนี่เสียครับเนี่ยตัวนี้นะ ทำให้บูทเนี่ยเสีย ถ้าไทเกอร์เนี่ยตัวนี้จะเสียครับ พอบูทนี่เสียช่างก็เลยเปลี่ยนกล้องยาเปลี่ยนกล้องยาเสร็จมันก็ไม่หายมันก็เป็นอันนี้อีก มันก็เป็นขาไก่ทางนี้ครับเนี่ย เห็นไหม ทางนี้ไม่ชนเลยทางนี้ เนี่ยทางนี้เลี้ยวไม่ชนเลยเห็นไหม เลี้ยวคนวะเลี้ยวโตเลี้ยวใจเนาะ เนี่ยทางนี้แสดงว่า แสดงว่าเลี้ยวเข้าบ้านเป็นเลี้ยวซ้ายเข้าบ้านเนี่ยเห็นไหม นี่ไม่ชนเลยเห็นไหม แต่ทางนี้ดีมากไม่ชนเลย ถ้าไม่ชนเงี้ยไอ้ขาไก่นี่จะไม่เสียเลยครับเนี่ยขาไก่นี่นะ เออสาเหตุที่กล้องยาเสียดิ นี่ขาไก่นี่ไม่เสียถ้าชนอันนี้เสียเนี่ยชนนี่เนี่ย ธรรมดาตัวนี้จะมียางหุ้มอยู่ ยางก็ขาดออก